จตุจักรตึกถล่ม อ้าว งานงอก งานงอกทีละพ่อตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ข่าว เอ๊ะทำไมข่าวมันช้าจังวะเนี่ยนะ มีช่องไหนเร็วสุดตอนนี้เดี๋ยวดูดิ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยคนแจ้งมานะครับ ท็อปนิวออกจบพอดีโอ้ไม่ได้เป็นแฟนประจำช่องท็อปนิวต้องขออภัยจริงครับ ส่วนใหญ่ก็เปิดช่องเนชั่นทิ้งไว้ เพราะส่วนใหญ่มันก็จะวนข่าวเป็นเรื่อยครับ แผ่นดินไหวที่พม่านะครับโอเค ตอนนี้อยากรู้ว่า มีความเสียหายที่ไหนบ้างนะครับนะเดี๋ยวก็คงรอมีรายงานเข้ามาเป็นระยะ ในฮอตไลน์ผม ตึกสตง.ถล่มทั้งตึกเอาละสิเอาละเว้ยเอาละเว้ย เอารายงานสด จาก บางกอกทูเดย์นะครับ โอ้โห ตึกถล่มทั้งตึกครับพี่น้อง มีคนถ่ายไว้ได้โอ้โหครับตอนนี้ นะครับตึกถล่มทั้งตึก แล้วทำไมผมจะเอาคลิปนี้มาออกได้วะ เราจะเอาคลิปออกยังไงดีอะพี่น้อง อายุอยู่ไหนวะเนี่ยติดตอนนี้แผ่นดินไหว ที่ประเทศเมียนมาขนาด 7.4 ริกเตอร์นะครับโอ้โหนะครับ รวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมา แต่เมื่อกี้บ้านผมไหวแรงมากเลยผมเนี่ยเสียวมากเลยเพราะมันมีรอยร้าวเยอะด้วยแล้วตรงนี้อยู่ใกล้กับ เดี๋ยว ตรงนี้เรามีช่องฮอตไลน์อยู่ ตอนนี้คนอพยพกันใหญ่นะครับก็ ส่งเข้าไปที่ ช่อง เอาไงดีวะ โอ้ยระบบการสื่อสารขัดข้องอีก เห็นไม่ได้อย่างนี้ที่พี่น้องเอ้ย อ๋อเดี๋ยว จะพยายาม ให้ดูบรรยากาศนี่ก็มาดูช่องแดงช่องฟ้าก่อนนะครับช่อง TikTok ผม ตึกบางซื่อถล่ม มีคนส่งมาให้เรียบร้อย ตอนนี้ปัญหาคือ การนี้นะครับพี่น้อง สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราจะมีปัญหานิดหน่อย อ้าว มีคนส่งมาให้ โอ้โห น่ากลัวจริงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพยายามจะโหลดคลิปเข้าให้ดูนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับในช่องของ ที่ส่งกันมาในฮอตไลน์นะของผมนะครับ ก็นี่คือภาพบรรยากาศ ที่ผู้คนกำลังอพยพนะเป็นการถ่ายมือถือและส่งเข้ามาในห้องฮอตไลน์นะครับ แล้วเอาไปไหนกัน อันนี้ในภาพในช่องขาวกับช่องแดงนะครับ อันนี้กำลังชม การผู้ความโกลาหลของผู้คนครับ ทางช่อง อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะได้เห็นนะครับตอนนี้ นี่เป็นภาพที่ เอาให้ดูตรงนี้ก็ได้ว่ามันจะโดนบล็อกอีกไหมเนี่ย ไม่ยอมให้เรา นี่ครับนี่ภาพเหตุการณ์นะครับที่มีคนส่งเข้ามาในช่องฮอตไลน์นะครับ ดูผู้คนวิ่งกันอุตลุดเลยนะครับตอนนี้ ก็คงเป็นเหตุการณ์ครั้งที่รุนแรงสุดในประเทศไทย นะครับ จริงก็มีหลายอันเหมือนกันนะครับที่ ส่งเข้ามาผมก็พยายามจะดาวน์โหลดแต่ว่าน่าจะคนแย่งกันเยอะ นะครับก็เลยทำให้ ไม่สามารถ นะครับ โอเค ก็เห็นกันพร้อมหน้าแล้วนะครับพี่น้อง เห็นความลับผมหมดเลยนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับวันนี้เป็นที่แน่นอนนะครับแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่า 7.4 ริกเตอร์นะครับแล้วก็ ส่งผลกระทบถึงประเทศไทย นะรับรู้ได้ถึงกรุงเทพมหานคร นะถ้าจากพม่านะแน่นอนทางภาคเหนือ ที่มีจุดใกล้เคียงกันก็น่าจะได้สัมผัสรุนแรงขนาดกรุงเทพยังรุนแรงขนาดนี้นะครับ ภรรยาผมตกใจหมดเลยเพราะว่าน้ำในตู้ปลากระชอก นะครับแล้วเมื่อกี้บ้านตรงนี้เนี่ยโอ้โห ทุกอย่าง ผมนึกว่าผมกำลังเมาเหล้าหรือเป็นอะไรหรือว่าความดันขึ้นหรือว่าผมกำลังจะป่วย นะครับเมื่อกี้นี่ไม่รู้ไอ้ตกลงผมเป็นอะไรผมเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าหรือผมกำลังจะวูบ นะครับจนกระทั่งได้ยินเสียงภรรยานะ ก็เลยรู้เอานี่มันแผ่นดินไหวนี่หว่านะครับ นะครับก็ขออย่าให้มีอะไรนะขอให้มีแค่เหตุการณ์เดียวที่เห็นกันเมื่อกี้นี่แล้วกันนะครับหวังว่าคงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มากไปกว่านี้ บ้านเมืองก็กำลังวุ่นวายอย่าจะมีได้มีอย่าได้มีภัยพิบัติอะไรเลยนะครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับถ้ามีจริงก็ นะครับ ถ้ามีจริงก็อย่าให้เกิดอะไรกับประเทศไทยเลยนะครับ อันนี้ถ่ายจากบนทางด่วนนะครับเอาให้เพื่อนๆทาง TikTok ดูด้วยกัน อันนี้เป็นเกิดขึ้นบนทางด่วนนะครับ อันนี้เป็นคนที่บันทึกภาพได้บนทางด่วนครับ เดี๋ยวก็คงจะ วนมาอีกรอบนึงว่ะ อันนี้ฝุ่นตลบไปหมดเลยนะครับพี่น้อง กด เคลื่อนแล้ว เดี๋ยวก็คงจะวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง มืดมองไม่เห็น ก็มันใช้การซูมจากช่องนะครับ อ้าวดูรอบชัดๆนะครับ มีความแข็งแรงเพราะว่าจังหวัดกาญจนบุรีอยู่บนรอยเลื่อนนะครับของเปลือกโลกพอดีนะ ฉะนั้นก็มีการ น่าจะออกแบบเพื่อป้องกันเพราะว่าประเทศไทยอยู่บนรอยเลื่อน อะไรทุกอย่างผมลืมแล้วนะครับจำชื่อไม่ได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็น่ากลัว ตึกชินวัตรหนีตายนะครับโอเคนะครับ อ้าว ผมไม่ลืมดื่มกาแฟเลยนะครับตายหากาแฟเย็นหมดเลยครับ มีข่าวบอกอีก1 ชั่วโมงจะมี after shock แผ่นดินไหวนะครับไม่มีใครคาดการณ์ได้นะครับ ไม่มีใครสามารถพยากรณ์แผ่นดินไหวได้ นั้นก็ต้อง วัดดวงอย่างเดียวครับนะฉะนั้นเหตุการณ์แผ่นดินไหวใครบอกจะเกิดแผ่นดินไหวเมื่อไหร่อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่อย่าไปเชื่อครับ เพราะแผ่นดินไหวนี่ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนรู้ล่วงหน้า นะครับถ้าใครบอกว่าอีก1 ชั่วโมงจะเกิด after shock ไอ้นี่ขี้โม้ นะครับไอ้นี่ปล่อยข่าวปลอมนะครับอย่าไปเชื่อมัน ไอ้ตึกถล่มโอเค มันไม่ถึงขนาดวันสิ้นโลกหรอกครับพ่อคุณใจเย็น ครับมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับมันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ เผอิญว่าแผ่นบ้านเราเนี่ยนะครับมัน จะ ไม่มีภูเขาไฟ เรื่องแผ่นดินไหวที่เราเคยรุนแรงครั้งหนึ่งก็ที่อะไรนะพวกพระปางพวก อะไรนะพระธาตุนะที่มีเกิดรอยร้าวนะครับ ที่ เกิดแผ่นดินไหวแล้วมีตึกถล่ม น่าจะเป็นครั้งแรก ของประเทศนี้นะเท่าที่ผมเกิดตั้งแต่ผมเกิดมานะครับมีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นแล้วมีตึกถล่ม นะที่จตุจักร นะครับ ก็อันนี้ผมน่าจะเป็นครั้งแรกครับ แล้วน่าจะเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุด เพราะว่ามันมีตึกถล่มไง แล้วก็ผมอยู่บ้านหลังนี้มาครับ ก็เพิ่งจะเป็นครั้งแรกมาที่ ตรงจุดนี้นะเป็นพื้นดินอ่อนนะเพราะว่าเราอยู่โซน นี้ก็จะไม่ค่อย แล้วด้วยความที่มันเป็นดินอ่อน นะ ดังนั้นผมเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะแรงสุดแล้วครับที่กรุงเทพได้รับผลกระทบจนกระทั่งมีตึกถล่ม ก็เอางี้กันมาตู้ปลาผมนี่ครับภรรยาผมวิ่งหนีเลยครับ นะ แต่ตึกที่ผมเห็นถล่มนั้นมันมีเครนอยู่น่าจะเป็นตึกกำลังก่อสร้างหรือเปล่า สะพานถล่มมันไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหว นะครับสะพานถล่มนั่นมันไปเกิดจากความจังไรของผู้รับเหมานะครับ นะเกิดที่พม่าเราโดนแค่หางๆครับผมเชื่อว่าที่ตอนนี้รอดูข่าวจากพม่า นะ มีตึกถล่มที่ไหนก็ตึกที่แถวๆบางซื่อ นะครับ อ่ะพอเนาะคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าโอ้นี่คนดูเยอะเลยครับ 11,800 คนนะครับ ก็เดี๋ยวผม ดูที่ว่าในช่องฮอตไลน์ผมมีอะไรเข้ามาอีกนะครับ ผมพอดีเป็นสมาชิกช่องฮอตไลน์หลายๆช่องนะครับ ข่าวด่วนรัฐมนตรีกี้กี้เอ้ยใครว่ารัฐมนตรีกี้กี้ รัฐมนตรีกี้กี้ โอ้อันนี้เจ๋งเลยครับ อันนี้เห็นชัดเลย เดี๋ยวผมได้ข่าวจากช่องบางกอกทูเดย์นะครับ พี่น้องเดี๋ยวข่าวให้ดูจากบางกอกทูเดย์ เอ้ยเอา เสือกไปกดปิดอีกกูเอาเดี๋ยวให้พวกเราดู นี่เป็น อันนี้คือภาพสระน้ำนะครับที่ เกิดแผ่นดินไหว นะครับ จนน้ำกระชอก นี่ก็ เกิดเป็นคลื่นในน้ำ นะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยว ซีนช่องซีน2แล้วกันนะครับ อันไหนอีก เมื่อกี้นี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่ตึกที่มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ตึกนี้มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างบน นะครับ ก็เกิด น้ำกระชอกลงมาอันนี้ก็เป็นภาพตึกถล่ม ไปดูอีก มีไหนอีก เมื่อกี้อันลูกไหนที่คนกำลังวิ่งกันหูตูบ อันนี้นะครับ จะต่อหน้าเลยนะครับ ค่อยๆทรุดลงมานะครับ มีอะไรอีกเดี๋ยวดูที่มีเซฟมาหลายอันเลย อันนี้คืออะไร อันนี้คือภาพ ตึกที่มีสระว่ายน้ำข้างบนนะครับเห็นไหมว่าน้ำกระชอกจนลงมาข้างล่าง นะครับผมว่าคนที่อยู่ในตึกนี้คงจะ ขนหัวลุกเลยใช่ไหมครับพี่น้อง นะครับท่านดู TikTok อาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าผมใช้วิธีการซูมมาจากนั้นเอา ดูครับว่า มันน่ากลัวขนาดไหนนะครับเอาไปดูอีกเมื่อกี้มีอีกอันหนึ่งที่ นี้ไปแล้ว อันนี้ไปยัง โอ้โหอันนี้ วิ่งกันหูโตบเลยใช่ไหมพี่น้อง ดูนะครับค่อยๆค่อยๆ อันนี้คนคงได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าก็เลยรีบถ่าย นะครับ โอ้โห วันนี้ก็เป็นวัน อีกหนึ่งวันที่เลวร้ายของบ้านเรานะครับ ตึกกำลังก่อสร้างด้วยผมเชื่อว่ายังไงก็มีคนงานอยู่ข้างในแน่นอนนะครับ ครับพี่ครับ ครับ ใช่พี่ โอ้โหเมื่อกี้ผมนึกว่าผมเอ๊ะผมเป็นโรคหัวใจแล้วไงวะเนี่ยหรือผมกำลังจะวูบ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังดูในช่องฮอตไลน์โอ้โหมีตึกถล่ม ไลฟ์สดอยู่พี่ ครับความลึก10 กิโล ครับ ครับครับ ผมก็เพิ่งครั้งนี้ที่แบบได้รู้สึกจริงๆจังๆเนี่ยครับ ครับ ครับครับครับ ครับครับ ครับ เราก็เห็นแล้วว่า นี่น่าจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะที่ ครับพี่ เชื่อว่าไง อ๋อ ครับ ครับ โอ้โห ครับ ได้โอเครอดูถ่ายทอดสดแล้วกันพี่เดี๋ยวกำลังคนดูเยอะมากเลยตอนนี้ พี่อยู่พรรคเพื่อไทยใช่ไหม บอกด้วยว่าให้อุ๊งอิ๊งลาออกได้แล้ว ทักษิณเป็นนายกก็สึนามิใช่ไหมยิ่งลักษณ์ก็น้ำท่วมประเทศไทย ตอนนี้แพทองทวยแผ่นดินไหวตึกถล่ม นะครับ แล้วทั้งสามคนนี้นามสกุลเดียวกันด้วยนะพี่น้องโอเค บอกมาด้วย บอกลูกพี่นั่งอยู่ลูกพี่ใช่ไหม ครับ ครับพี่ ก็พี่เสื้อแดงอ่ะพี่เชียร์ทักษิณ <laughs> ฝากบอกนะเวลาออกได้แล้วครับนี่เกิดเหตุอาเพศขนาดนี้ พี่ขอบคุณครับพี่ วันนี้โทรเข้าไปนะมีโทรมาจากกองบัญชาการเสื้อแดงนะ บอกดูนี่ไอ้มาร์คมันจะใส่ร้ายเลยโอ้โห มันจะไปใส่ร้ายอะไรครับพี่น้องครับเอาสมัยทักษิณ ใช่ไหมครับเกิดเหตุการณ์สึนามิ นามสกุลอะไร ใช่ไหมครับ สมัยยิ่งลักษณ์นามสกุลอะไรครับ ผมต้องจมน้ำอยู่1 เดือนผมต้องว่ายน้ำไปส่งอาหารหมานะพี่น้อง แล้ววันนี้นะครับ นามสกุลอะไรครับ โพยทองแผบเนี่ย แผบทองโพยครับฉายาครับนามสกุลอะไรครับ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงสุดเอาอย่างผมว่าใครอยู่ประเทศนี้มาแล้วคุณเคยเจอเหตุการณ์ไหนที่แรงขนาดนี้มั้งครับกัน โอ้โหวันนี้คนดูเยอะนี่ต้องคนกดจะต้องกดไลค์ประมาณ 200,000 นะเนี่ยถ้าเกิดคนดูมาก 2,800 เนี่ย ใช่ไหมครับ ดังนั้น เอาผมเชื่อว่าบ้านเมืองเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ภายใน เร็วๆนี้ ฟันธงคนแรกของประเทศไทยนะครับ เพราะนี่คือมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยครับว่าไอ้คาสิโนนี่แหละครับ นะ จะเป็นจุดสลบของรัฐบาลชุดนี้ นะ